โอ้ยตกใจหมดเลย โอ้ยแมงมุมยักษ์
Brianna.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะช่อง Brianna's Club ค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูบ้านคน american ที่เขาตกแต่งบ้านเขานะคะ ในธีมวันฮาโลวีนค่ะ บางบ้านนะ เอาโครงกระดูก เอาใยแมงมุม เอาหัวกะโหลกนะคะ มาตกแต่งหน้าบ้านใช่ไหม
เยอะมาก ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไหมคะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลย โอ้นี่ค่ะ บ้านหลังแรกนะคะ จะเป็นเพื่อนบ้านของแกรนมัมนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหบรี เขาใช้ฟักทองนะคะ มาตกแต่งนะ คล้ายๆกับทำเป็นหุ่นไล่กา เขาทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวมาดูด้านหลัง ตันตันตัน <laughs> เขาใช้ฟักทองนะคะ ตกแต่งเป็นรูปคน เปิดก้น มีความ create มากเลยนะคะ ดูค่ะ แล้วก็มาดูตรงนี้นะคะ อันนี้อะไรอะบรีเฮ้ยฟักทองหมา
หมา
ใช่ป่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นแมว
แมวโครงกระดูกแมวค่ะ อันนี้ตอนกลางคืนน่าจะเป็นไฟนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็นี่บรีดู
โอ้
เป็นชาวนาที่หัวขาด โอ้ดูดิ ดูหัวเขา
Farmer หัวขาด
ดูหัวเขาโหยเจ๋งมากเลยอะบรี
โอ้ดูนี่นะคะ
นี่อะไรคะโครงกระดูก
โอ้ โครงกระดูก
โอ้ my god นี่รถคันนี้เก่ามากเลยอะเป็นรถน่าจะเป็นรถตัดหญ้าใช่ไหม
ใช่
ใช่
อุ้ยเขามีความ create มากเลยค่ะ
โห
นี่แค่บ้านหลังแรกก็แบบตื่นเต้นแล้วนะ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูบ้านหลังต่อไปกันไหม
โอเคค่ะ
ไปค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ว้าว ตอนนี้นะคะ ใบไม้ต้นไม้นะคะ ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล
ว้าว
้ว เห็นไหมเป็นสีทองสีแดงอะไรอย่างเงี้ย สวยมากเลยเดี๋ยวเรามาดูหลังนี้กันบ้างค่ะบรี อู้บรี
เฮ้ย
<laughs> นี่ เขาเอาแอบเอาหน้าผีมาไว้ตรงนี้นะ
โห
ตกใจหมดเลย
ตกใจหมดเลย
ดูผมเขาดิพี่เฮ้ยน่ากลัว
<laughs> เฮ้ยรถแทรกเตอร์เฮ้ยโครงกระดูก
อันนี้เป็นครอบครัวโครงกระดูกหรือเปล่าเนี่ย ข้างหน้าก็มีนะบรีดูดิ คนขับก็เป็นโครงกระดูกด้วย
ด้วยมีตรงนี้ด้วยค่ะ
ดูดิพี่ คนขับ
มีโครงกระดูกนี่มีอันนึงตรงนี้ด้วยค่ะ
โอ้ย ใส่รองเท้าด้วยอะ
โอ้โหใส่รองเท้าบูท
ตัวนี้โครงกระดูกเมีย
โครงกระดูกเมียเหรอ Daddy รู้ได้ไงอ่ะ อ๋อ มีผมยาว
มีแต่งตัวด้วย
โอ้ แต่งเป็นผู้หญิงนะคะ
โอ้
โอ้โหที่นี่เขาตกแต่งบ้านเขาแบบได้อลังการมากเลยนะ
โห ทำไมนี้ปากมัน
<laughs> อันนี้โครงกระดูกลิงหรือเปล่า <laughs> เป็นผีเฝ้าประตูเนี่ย
นี่ตามีไฟด้วย
เออจริงด้วยอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวเรานะคะจะขับรถไปในเมืองใช่ไหม Daddy
ใช่ครับ
ไปดูบ้านที่เขา อยู่ในเมืองกันบ้างนะคะ ว่าเขาตกแต่งกันยังไงนะ
โอ้ดูบ้านหลังนี้สิคะแม่
ว้าวเขาตกแต่งเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่
เขาเขียนว่า Happy Halloween นะคะ นี่มีแมวมันโยกหัวได้ด้วยอ่ะ แล้วก็มี pumpkin นะคะ เต็มเลย
โอ้
บ้านหลังนี้แบบจัดเต็มมากเลยบรี
อลังการมากค่ะ
อลังการมาก
โหแม่คะดูสิคะบ้านนี้เขาตกแต่งบ้านเขาเป็นธีมโจรสลัดค่ะ
อุ้ยจริงด้วยอ่ะ
โอ้โห
เหมือนมีโต๊ะอาหารด้วยนะ
ใช่
แล้วก็มีโครงกระด
โอู้
ก ครอบครัวโจรสลัดนั่นเองค่ะ
โห
โอ้ยมีลูกโลกด้วยนะ ดูดิ จัดเต็มมากเลยค่ะหลังนี้ค่ะ
เยอะมากเลยค่ะโอ้มีหีบสมบัติด้วยค่ะแม่
โอ้ นั่นไง
โอ้แม่คะดูสิครับ
ว้าว สุดยอด
โอ้ แมงมุมยักษ์
โอ้ หลังนี้ตกแต่งด้วยแมงมุมยักษ์นะคะ แล้วก็ใยแมงมุมค่ะ
โอ้ ใหญ่มากเลยค่ะ
ใหญ่มากเลยนะคะ หลังนี้ค่ะบรี
โอ้โห
หลุมฝังศพ มีป้ายบอกชื่อด้วยนะ โอ้โห
มีหลายคนตาย
นี่ก็ อีกบ้านหนึ่งนะคะ ที่ตกแต่งจัดเต็มมากเลยบรีดู หน้าบ้านเขา นี่ค่ะ
ผี
เดี๋ยวเขาจะเอา candy นะคะ มาใส่ไว้ในถ้วยนี้นะคะแล้วเด็กก็จะได้มาเขาเรียกอะไรมา trick or treat มาขอ
ใช่ค่ะ
ลูกอมได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้นี่
มีคนบอกให้พวกเรามาหลังนี้นะคะเพราะว่าเขาบอกว่าหลังนี้เขาตกแต่งอลังการมากเลยค่ะ
ไหนดูซิอลังการยังไง โอ้ โครงกระดูกเพียบเลยนะคะ แล้วเหมือนจะมี อะไรเสียงพูดด้วยนะบรี เนี่ยตัวเนี้ยมันพูดได้ด้วยอ่ะ ขยับได้ด้วยอ่ะ ดูดิ อุ้ยสกายเลอร์ครับ มังกร
ว้าว
อู้ อันนี้เขาเรียกอะไรคะ Daddy
อันนี้เป็น Freddy Krueger
ว้าว เราน่าจะเคยเห็นกันในหนังนะคะ ตรงนี้นะคะ Daddy เล่าให้ฟังว่าจะคล้ายๆกับตำนานกรีกนะคะ นี่ค่ะ เป็นเรือนะคะ เขาพายเรือ ดูสิคะเนี่ย มารับศพไปอะไรประมาณนี้นะ อู้อลังการนะคะ บ้านนี้ก็เขาก็ตกแต่งกันแบบจริงจังมากเลยเนาะบรีเนาะ
ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าผีเฝ้าบ้านหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
นี่จะบอกว่าไม่กล้ามีคนมาทำอะไรเลยนะเนี่ย
ใช
หล่อน บ้านหลังนี้หลอนมากเลย
<laughs> ไม่กลัว
<laughs> เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังสุดท้าย เขาบอกว่าเป็นบ้านผีสิง
โอ
โอ้
้
โอเค พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วครับ
มาเลยค่ะ
โอ้
เดี๋ยวดูด้านนอกก่อน
โอ้
ตัวนี้เขาเรียกอะไรคะ Daddy
Frankenstein Monster ครับ
แฟรงกินสไตน์อันนี้เป็นเตียงแน่เลย
ใช่ครับ
ใช
แล้วก็สั่นด้วยนะ
่
<laughs>
แล้วอันนี้เป็นฟูดราก้อน
dragon ที่สกายเลอร์ชอบเลยพ่นไฟด้วยบรี
โอ
ดูดิ
้
มา เดี๋ยวเราเข้าไปดูบ้านผีสิงกันดีกว่าค่ะ
ไปกันเลยค่ะ พร้อมยัง
เขาให้เราเข้าไปได้ด้วยอ่ะ ไกเลอร์ระวังนะ เฮ้ย มีอะไร เฮ้ย บรี Oh my gosh โอ้ มีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ โอ้ ว้าย มันกระโดดใส่บรีเหรอ
ใช่ค่ะ
แมงมุมนะคะ กระโดดใส่ อุ้ยนี่อะไรน่ากลัว
เฮ้ย
เฮ้ย แมงมุมกระโดดใส่บรีอีกแล้ว
โอ้
ว้าว โอ้สกายเลอร์เฮ้ยพี่ช่วยสกายเลอร์ด้วย สกายเลอร์โดนอะไรกัดเนี่ยเฮ้ย น่ากลัวมาก เฮ้ยเขาบอกว่าเข้ามาแล้วออกไม่ได้ Oh my god โอ้เยอะแยะมากเลยอ่ะ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบรีนี่อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยมันคืออะไร
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
มันเหมือน
โอ้ยผีโผล่ออกมาจากหลุมฝังศพ โอ้ my god เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆวันนี้เราได้ไปดูบ้านฝรั่งที่เขาตกแต่งงานวันฮาโลวีนกันมาหลายหลังเลยนะ
ใช่ครับ
แม่ว่าหลังนี้เจ๋งที่สุดเลยค่ะ
เจ๋งที่สุดค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมชอบไหม
ชอบมากค่ะ
ชอบครับ
เขา <laughs> เขามีบ้านผีสิงให้คนในหมู่บ้านได้เข้ามาดูกันด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ในนี้นะคะในบ้านผีสิงนี้นะโอเค สำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดติดตามช่อง
เรียน กับค่ะ
Brianna Secret Club
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปดี
ออกไปออกไป